หลับแบบ ก็ไม่ได้หลับสนิทมากมายแต่รู้ว่าเหนื่อย ฝากแอดมินอนุมัติด้วยนะคะ หนูแบบแชร์นี้แล้วแชร์แบบลิงก์กลุ่มอะค่ะ บางคนเขาก็ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม บ้านเราต้องโปรโมทนิดนึง สบายดีสวัสดีโฟกัสที่แหวน โอ้ย หนูเพิ่งตื่นนะคะ หมู14มากไป สวัสดีพี่น้อง ทางลาวพี่น้อง ทุกๆประเทศเลยนะคะ ทางบ้านฮัก ของเรากลุ่มบ้านของเรานะคะ หนูก็จะมา แต่งหน้า ป่ามีจ้าดาดาดำ ตัมมุตัมมินะ เป็นคนผมเยอะที่แบบเยอะจนน่ารำคาญค่ะทุกคน เยอะจนน่ารำคาญ อันนี้คือดีแล้วบอกต่อ ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆแต่หนูใช้มานานหลายปีแล้ว อันนี้คอนซีลเลอร์นี่คือดีมาก ขนาดแอมเป็นคนผิวขาวๆนะคะ มันจะมี ยี่ห้อนี้มันจะมีดูดีๆนะ มันจะมีรองพื้น มีคอนซีลเลอร์ มีมาสคาร่าอะไรของเขาสักอย่าง แต่อันนี้คือคอนซีลเลอร์คือดีมาก ดีกว่าพวกแพงๆอ่ะ แล้วเวลาเจอที่เซเว่นก็คือต้องตุนไว้ เด็กหญิงนิชนัน เด็กหญิงนิชนัน เด็กชายผู้การนอน รู้เลยว่าคนเยอะเมื่อคืน เพราะว่าอุดรยังไม่เคยไป ก็ไม่ได้คุยกันนะคะ ปกติก็ไม่ได้คุยหรอก เพราะว่าต่างคนต่างทำงาน แต่ว่า ก็ส่งข้อความไปบอกแกว่า วันนี้หนูนอน พักแถวๆนี้นะ พักที่นี่ ก็รายงานแหละตามปกตินะคะ แต่ว่าหยกไม่อยู่ไงเมื่อคืน หยกกลับบ้าน ก็เลยนอนคนเดียว ก็เลยบอกแล้วว่านอนผู้เดียว กะสิกะยันยันเนี่ยล่ะ แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าเราเหนื่อยนะคะ เหมาเหมาเดือนมิถุนาเท่าไหร่